คลาสไหนโหดกว่ากัน กุ๊ก vs เชฟ อย่าลืมกดใจและกดติดตาม ใครที่สนใจคลาสและอื่นๆ ไปดูได้ที่MeU มาดูที่กุ๊กกันก่อนดีกว่า กุ๊กนั้นจะมีค่าตัวที่ถูกกว่านั่นเอง ของที่ติดตัวไปนั่นก็คือพริกไทยนั่นแหละ และความสามารถก็สามารถปรุงอาหารให้อิ่มท้องได้มากขึ้น และยังทำอาหารได้เร็วมากขึ้นด้วยเลยนะ และส่วนเชฟนั้นของติดตัวก็จะได้หม้อทำอาหารไปเลยเลยนะ แถมยังได้สมุดสูตรอาหารมาอีกด้วย และความสามารถก็คล้ายๆกันเลย แต่ตัวเชฟนั้นจะทำอาหารได้เร็วกว่าเยอะเลยเลยนะแหม่เก่งกว่าตั้งเยอะ แต่ว่าก็มีข้อเสียอยู่ตรงที่ ค่าตัวน่ะมากกว่านั่นเอง แต่ส่วนตัวยังไงเชฟก็ต้องเก่งกว่าอยู่แล้ว เพราะถ้ามองความเป็นจริง กุ๊กกับเชฟน่ะความรับผิดชอบค่อนข้างจะต่างกัน กุ๊กแค่ทำอาหารที่ตามสั่งเท่านั้น แต่เชฟก็คือคนที่บริหารจัดการทั้งครัวนั่นเองแหม่เข้าใจง่ายเลยนะแบบนี้ เพราะบางคนอาจจะสับสนว่าสองอาชีพนี้คืออาชีพเดียวกันอยู่ด้วยเลยนะ แล้วเพื่อนๆน่ะ คิดเห็นกันยังไง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะ และนี่คือ